เขาเป็นผู้ชายพี่หมูอ่ะ
ผมเข้าได้
ไปดูผู้หญิงกันบ้าง หาสองคนผู้ชนะ จัดไป
ใครก่อน
ใครก่อน
เอาเลยใส่เลยใส่เลย
บิโก้
เออ มาหนูมา
ไหนบอกสเปคผู้ชายที่ชอบหน่อย
อ๋อสเปคที่ชอบเหรอ
ใช่
ชอบแบบ ผมยาว
ผมยาวแล้วไงอีก
ผมยาว ดูแบบสูงสูงหน่อยอะ
สูง
สูงใช่ ผิวเข้ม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 
มีคนโดนขยี้
ต้อง
ต้อง
ชอบคนพูดเก่ง
ชอบคนพูดเก่งไหมเสี่ยวแล้วนะ <laughs> คนเก่งซะด้วย <laughs> ขอประมาณพอดีพอดีแล้วกัน เออ
แล้วพี่ปาล์มชอบคนพูดเก่ง
เออ
อย่าพูดเลย
อย่าพูดเลยชอบคนเงียบเลย
เงียบ
เงียบเลย
เงียบ
เราอะไลฟ์สไตล์ไงผู้ชาย
ชอบเที่ยว
เอ้ย
แล้วพี่ป๊อปอ่ะ
นอน ชอบให้นอนเฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ๆชอบให้นอนเฉยๆไง
อ๋อ ดูแลดี
ใช่แล้วพี่ปาล์มตอนนี้คือไลฟ์ขายของใช่ไหม
ไลฟ์ขายใช่
วันนี้ต้องไปไลฟ์ไหมคะ
ต้องไลฟ์ต้องไลฟ์เลย
แล้วลูกค้าเป็นไงบ้าง ช่วงเนี้ย
ถ้าไลฟ์ก็ดี ถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่ดี
ก็จริงก็จริง
ว่าไปไลฟ์กับพี่เปล่าสวย
ได้
หนูก็ว่าอยากจะไปหนูก็ไลฟ์ทุกวันเลย
ๆ เพราะว่าหนูว่ายิ้มเก่งน่าไป
ใช่ไหมเออ
ระแวงชิบหาย
ไม่
รู้เลย
ใส่กันเข้ามา
อ้าวแล้วพี่ป๊อปอ่ะ ปกติแล้วพี่ป๊อปนี่ เวลาเล่นเกมนี่ชอบเล่นเกมอะไร
เกมงู
เกมงูจริงเหรอเดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นเกมงูอยู่
อุ้ยเดี๋ยวนี้
เราเล่นในโทรศัพท์เหรอ
มือถือ
อ๋อเล่นมือถือ ต้องเล่นในมือถือแบบไหนวะ
เดี๋ยวนี้มีไงเดี๋ยวนี้มีให้โหลด
หรอ แต่ว่าเดี๋ยวคนสมัยนี้เขาก็ชอบเล่นเกมงูอะนี่เคยเกมงูตั้งแต่สมัยแม่ยังสาวๆอยู่เลย
อุ้ย
จริงไหมตั้งแต่สมัยแบบแม่ยังแบบสาวๆอยู่เลยแม่
ไลฟ์สไตล์คือเชย
จริง แล้วตอนนี้ดูได้ดูไลฟ์อะไรใน TikTok ไหม
ดูละครคุณธรรม
ดูคู่กัน
เคยดูกับเขาเปล่า
เคย
สนุกไหม
เออ ดูช่วงนี้ไปดูแบบจีนอะทำเยอะ เออ ละครคุณธรรมจีน
มิโก้ เดี๋ยวนี้ผู้ชายแชทมาบ้างไหม
ไม่ค่อยตอบอะดิ
จริงเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะเขาไม่ตอบเราเลยเหรอ
ฮะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เราอะไม่ตอบ
อ๋อเราไม่ต
ไม่ใช่ไม่ตอบเขาไม่ตอบใครเลย แล้วพี่ปั๊มอ่ะ
อืม
ตอบจริง
เราพี่ปาล์มอะ
ไลฟ์ขายของทั้งวัน
เราพี่ปาล์มอะผู้ชายแชทมาบ้างไหม
อดไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้นี่หว่าเอาแล้วอย่างลูกค้าอะไรเงี้ยมันไม่เยอะหรอเวลาลูกค้าเยอะอะ
ก็ดีสิ
ก็ดีสิ
ก็ดี ดีไงมาเลย
สมมติเขาพิมพ์แบบบางวันเขาพิมพ์มาเหมือนแบบเออมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเรามาเลยใช่ไหม
มีแอดมินดูแล
อ๋อมีแอดมินดูแล
แล้ว
แล้วเขาคอยตอบเอง
แอดมิน แอดมินเราตอบเองป่ะหรือไง
ใช่พี่ไลฟ์อย่างเดียวก็เนี่ยชวนมาไลฟ์มาไลฟ์มาไลฟ์ บอกให้มาไลฟ์
ไม่นึกว่าปกติก็ตอบเองไงเฮ้ยอันนี้เป็นการปรึกษาปัญหาชีวิต
แม่บ้านปรึกษาปัญหาชีวิตกัน
เออแล้วอย่างพี่ป๊อปอ่ะมีพี่น้องกี่คน
1 นาทีสุดท้าย
โดด ลูกโดด
เอ้ยจริงเหรอคนเดียวเลยเหรอ
พ่อแม่มีลูกคนเดียวเหรอ
วัน
ผู้หญิง พ่อแม่มีลูกคนเดียวผู้หญิงผู้ชายอะ
Woman Woman
อ๋อ เป็นลูกผู้หญิง
ใช่อ่ะแล้วเวลาบิโก้ไลฟ์ในแอปอะ
เออ
แบบคุยกับ user ยังไง
คุย
ต้องคุยยังไงให้เขาแบบรู้สึกว่าอุ้ยอยากเข้ามาดูจังเลยอย่างเงี้ย
How to ดิ
หรอ สวัสดีไง สวัสดีค่ะ
เราต้องสนุกปะ
เออ ต้องสวัสดีค่ะก่อน
ไม่ต้องสนุกเลยเหรอ
ยังไม่ทันได้อะไรเลยเขาก็ไปแล้วอ่ะดิยังสวัสดีไม่จบเลย bye bye ไปไปซะแล้วอ่ะดิ แต่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะแต่ลงไปไลฟ์
หว่าไม่ไปไลฟ์กับเขามั่ง
อยากอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาเลย
ไปไลฟ์คอนเสิร์ตก็ได้นะ
หมดเวลาจ้า
เออยากอ่ะ
ยากจริง อันแรกมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ตึงๆหน่อย
ทายมา
ตึงๆหน่อย
หนูอะ
ใครก่อนก็ได้ คนไล่ไล่ไล่
หนู หนูหนูอะไลฟ์
รู้อยู่แล้วว่าพูดเยอะ
หนู ฮา
พี่ครับ
ของหนูเยอะ
พี่ครับ
อ๋อ
พี่ครับ รอบนี้น้องหวาได้ไป1 คะแนน
อ้าวว่า ตอนนี้แบบทำงานอะไร
อสังหา
ไม่ทำต้องติดต่อลูกค้าปะ
ต้องแชททั้งวันเลยอ่ะ
มากเยอะมาก
แชทกระจาย
พี่ป๊อปปกติเวลามาถึงที่ทำงานต้องทำอะไร
เล่นกับเบอร์ดี้
เล่นกับบัดดี้
ทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำแล้ว
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ทำกับข้าวกินเหรอ
ขี้เกียจ
อ๋อ
มีแต่หนูแหละทำ
แล้วพี่โก้ทำกับข้าวไหมทำบ่อยอ่ะเดี๋ยวนี้ทำคนเดียวอ่ะ
ทำ
อ้าวอย่างนี้
ทำทุกวัน
พี่แล้วพี่ป๊อปไม่ได้ช่วยพี่โก้ทำเหรอ
ไม่ทำเองกิน
แล้วมันอร่อยไหม
ทำเองกินเองแม่อร่อย
แม่อร่อย
เออ
แล้วพี่ป๊อปพี่ป๊อปไม่ได้กินเหรอพี่ป๊อปว่าอร่อยไหม
กินไม่ได้
ไม่
ไม่อร่อย
คือเป็นการตอบที่ไม่ใช่
ไม่พี่เปาเขาชอบสั่งไงสั่ง LINE MAN มาก
อ๋อทำไมอ่ะพี่โก้ทำไม่อร่อยเหรอพี่ป๊อปเลยไม่ชอบกิน
โอ้ยโดนลุม
อร่อย
อ๋ออร่อยใช่ไหม
ดีดีดี
พี่ป๊อปก็เลยชอบกินเหมือนกันใช่ไหม
เออ
ก็ถ้าเหลือ
ถ้าเหลือ
ถึงจะ
ปากหวานสวยเนาะมันแผลบเลย
จริง
เลิศนะ
ต้องซื้อนะลิปสีอ่ะ
อะไรวะ
เพราะว่ามันแบบทาแล้วขึ้นอะเนาะจริงๆสีนี้พี่โก้ก็ทาแล้วขึ้นเนาะ
ใช่
พี่โก้ใช้ลิปสีอะไรอ่ะ
ฮะ
ใช้ลิปสีอะไร
หนูทาแล้วเหรอ
อ๋อเพราะว่าชีสักปากไงโอ้ยน่า
สวย
ใจนะเพราะว่าแบบว่าสักปากมาแล้วแบบเหมือนทาลิปเลยอะไรแบบเนี้ย
เลิศอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เอาเลยอื้อเลย
ไม่โดนบ้างเหรอที่พูดไปเนี่ยใช่ปะ
เออ
เอาเราพี่ปามาแบบว่า เดี๋ยวนี้แบบว่าช้อปปิ้งบ้างไหม
ไม่เคยอยู่แล้ว
หรอ
ไม่
ก็เลยไม่ชอบซื้อเลยใช่ไหม
ไม่
ช่วงนี้ก็คือทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่ไลฟ์
คือยังไงก็ไม่รอด
โอเค
เอาออกให้หน่อยออกให้หน่อย
ทำงานอย่างนี้
ไม่ค่อยโดนเลยนะโดนทีไปเลย
นี่พี่โก้วันนั้นที่ไปเจอไอ้นางแบบที่จะถ่ายให้
จริงเหรอ
เป็นไง จริงเหรออะไรแบบนางแบบเธอไม่ใช่แบบฉัน
นางแบบแกเขาน่ารัก
เออ
คนไหนคนไหนคนไหน
เขาน่ารัก
คนล่าสุดอ่ะ
คนที่ให้พี่แก่นด้วย
เออเราจะเออ
จริงเหรอ
เขาน่ารักไหม
ป๊าป๊าก็บอกว่าดีอยู่นะ เอา
แล้วน่ารัก
เอาอะไร
นั่งอยู่หลังกล้องก็โดน
เอาแล้วน่ารักไหม
น่ารัก
เออสวยไหม
น่ารัก มันไม่ได้คือเอาง่ายๆคือดูดีแล้วกัน perfect
ผู้ชายชอบเลยแบบสเปคเลยไหมแบบนั้น
ชอบดิ เป็นไรแม่ ระแวงเป็นไรแม่ ชอบชอบ
เราพี่ป๊อป
ใครเห็นใครก็ชอบปะ
พี่ป๊อปชอบไหมนางแบบแบบนั้นอะ
เฉย
เฉยๆเราสวยกว่าใช่ไหม
ๆแน่นอน
ไม่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดูแล คุณต้องถามอะไรวะเนี่ย
ใส่เข้าไปอย่าหยุด
อ่ะแล้วเวลา
ชวนคุยก็
ไปจองสมมติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยหวาจองที่พักเองปะจองให้พวกเราไหม
ทำเองแต่ว่าบางทีก็พี่สักก็ทำ
แบบไหนแชทไปเหรอ
ใช่เราเป็นทีม support ไง
ไม่รู้จะถามอะไรแล้ว สมองตื้อ
จริงเออ
แล้วพี่โก้อะ ปกตินี่เวลาจองที่พักนี่พี่โก้ พี่โก้จองเองไหม
เออไม่อะ
แล้วชอบไปเที่ยวที่ที่แบบไหน
ชอบแบบคนไม่เยอะ
ทำไมอะ
คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะ
มันจะได้ไม่วุ่นวายไง
อ๋อแล้วคนไม่เยอะชอบถ่ายรูปไหม
ไม่ชอบให้ที่มันแบบ โล่งๆอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ย เออเงียบๆสงบ
แล้ว พี่ป๊อปชอบไหมที่แบบคนโล่งๆอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าแบบ
ไปญี่ปุ่นอะ
ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยพี่ป๊อปไปทำอะไร
โดนลุมอ่ะ
เหมือนญี่ปุ่นอะ
พี่ป๊อปไปทำอะไรไปญี่ปุ่น
ไปซื้อดิวโด
โอ้โหใช่เลย
ปีโป้ปีโป้ปีโป้
หมดเวลา
ยัง
เอายังเอายังอีกเหรอ
เออ
ถามเรามั่งดิ
ถามอะไรดีอ่ะ เวลา
หมดเวลาจ้า
ชิบหาย
ทายคำทายค
ทายก่อน
สวย
เอ้า
อ่ะสวย
สวยถูกต้อง
ใช่เหรอ
ท
คำผิดครับ
ำหายแล้ว
จอง
ผิดครับ อ่ะพี่โก้ได้ไป2คะแนนรอบนี้
โอ้โหค่าปลาด้วย
ค่าปลา
โอ้โห
เมื่อวานไปไหนมา
ไม่รู้จะถามอะไรเลย
เมื่อวานไปไหน เมื่อวานไปไหน
ป๊อปรับไปหนึ่งคะแนน
ไม่พลาดเลย
เฮ้ยเอาเรื่อง ทำได้ไงอ่ะ
หนูมาช่วยพี่ไลฟ์ขายไหม หนูมาช่วยพี่ไลฟ์ขายเสื้อผ้าไหม
โหทำไมอ่ะไม่มีคนช่วยเหรอ
ไม่มีพี่ต้องการ
มีคน
หนูเหมาะมาก
จริงเหรอ
ยิ้มก็สวย
ว่าแปลกนะ
ไปไหมไปไหม
นะ
ไปไม่ไปค่ะ
ไม่แต่ช่วงนี้หนูต้องแบบ
ตามรับไปหนึ่งคะแนน
ป๊อปไปไม่ไปไปช่วยพี่ไลฟ์มานี่ไม่ไปละ
No
ไม่ไปเหรอ
เวลาพี่ไลฟ์นานปะ
นาน
ป๊อปรับไปหนึ่งคะแนนครับ
เรียบร้อย
ถ่าย
แม่เคลียร์กระดานว่ะ
แม่เกียร์ดานมา
คำว่า
ยังไม่ทันรู้
ไม่
โอ้โห3คะแนนแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่อง
พรุ่งนี้ไปไหน
มอ
เอ้าพรุ่งนี้ไม่ทำงานเหรอพรุ่งนี้ไม่ทำงานเหรอ
เอ้า ไปฆ่าตัวตายเลย ไปฆ่าตัวตายซะแล้ว
แล้วป๊อปทำอะไรพรุ่งนี้ แล้วป๊อปทำอะไรพรุ่ง
พรุ่งนี้
มานี่มาทำอะไร
มาเล่นกับชาบู
มาเล่นกับชาบู
เล่นกับชาบู
ครบ
งานการไม่ทำแล้ว
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำงานไม่มีใครทำงานค่ะที่นี่
อ้าว
ไม่เอาแล้วพี่ปามา
ไปเที่ยวไหม
จริงจริงจริง
ไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหนดี ญี่ปุ่นเกาหลี
ช่วงไหนอะ
ชอบอะไรชอบไหมญี่ปุ่นเกาหลี
ช่วงไหน
ช่วงนี้เลยช่วงหน้าหนาว
ช่วงนี้หน้าหนาว
เออชอบไหมชอบไหนญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น
เกาหลีไม่ชอบเหรอ
ไม่มันเข้ายาก
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้โหเข้ายากเจ้มันเข้ายากมากนะกว่าจะต้องมากรอกประวัติกว่าจะต้องมาซื้อตั๋วกว่าจะต้องผ่านตมอีกเห็นไหมเห็นไหมเออมันเข้ายาก
พูดเยอะซะด้วย
เข้ายาก
พูดกล้าคิด
แล้วพรุ่งนี้พี่ปาล์มอยู่ไหนอะ
พรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน
ขยันจังอะ
ทำแต่งานไลฟ์ทั้งวัน เออแล้วเราอ่ะไม่ทำเลยงาน
อยากนอนอยู่เฉย
ๆกับพวกกับข้าวก็ไม่ทำ
ไม่ทำแล้ว
ต่อสายน้ำเกลือ
ไม่ทงไม่ทำ
รอไม่ไปเกาหลีกับพี่จริงเหรอ
แมวอ่ะ
มีหิมะนะ
ญี่ปุ่นดีกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เดี๋ยวรอหนูเรียนจบกันรอหนูเรียนจบกัน
ไอ้เหี้ย
เอาคนนอกมาได้ยัง
มันไม่เกี่ยวเลยนะ
คือแบบอุตส่าห์แบบหลบล็อกหลบมาได้ยังปลามันขยี้แบบเอาไปรอเลี้ยง
นึกว่าคำว่าไป
ต่อ
แรงว่า
ไอ้ป๊อปมันรู้คำบนหัวแล้วว่าดี
ไม่รู้
อ่ะว่าไงพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะถอดแว่น
ทำไม
พรุ่งนี้ทำอะไร
นอนไง
อ้าวเมื่อกี้บอกเล่นชาบู
ไม่เล่นแล้ว
เอานอนได้ไงนี่นายอยู่นี่นะบอสอยู่นี่นะ
ตอนนายก็นอนด้วยกัน เขาก็ดูหนังไว้ของเขา
นอนให้หนูดู
ระหว่างเกาหลีกับจีนพี่อยากอยู่ที่ไหน
ญี่ปุ่น
เอา
ฉีกเลยไปเลยญี่ปุ่น
จะไปบอมบีโก้ รอบีโก้เรียนจบ ไปไลฟ์กับพี่เปล่าไปไลฟ์กับพี่ไหม
ไม่เอากลัวด่าคนดู
ด่าคนดู แล้วเราทำอะไรเป็นบ้าง
กิน
กินกับนอน
กินกับนอนอย่างเดียวนี่คือความฝัน
ไม่ฆ่าไม่ตายแล้วว่ะ
ตายแล้วอ่ะ เริ่มถอดใจแล้ว
กันปั๊บลุยกันปั๊บลุย
แล้วแบบในอนาคตอ่ะพี่ปาล์มอยากมีบ้านอยู่ที่ไหนไหม สักที่นึง ในอนาคตอ่ะ
บ้านเหรอ
ไม่ต้อง
นี่ไงกางเต็นท์กับพี่ศาสตร์คุยกันไปแล้ว
กางเต็นท์เลยเหรอ
คุยกันไปแล้ว
ไปลำบากไปเลย
กางเต็นท์เราต้องอยู่ด้วยกันตายายแก๊งตายาย
แบบบ้าน
เฮ้ยอยู่แล้วนี่
เราต้องอยู่ด้วยกันตายาย
เออว่ะ
เรียบร้อย โอ้เรียบร้อย อ้าว
ป๊อป
ทำงาน
โอเค
เอ้ย
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกดิเพราะว่ามันเป็นสอง
โอเคได้
มันเป็นคำว่าทำคำเดียว
เอา โอเคเอา
เรายังอยากเรียนอยู่ไหม
รอหนูเรียนจบกัน
ยังไปเรียน
เราอยากเรียนหรือเราอยากเที่ยว
ไม่แล้วอ่ะเรียนจบก็คง เก็บเงิน เออเพราะว่าน่าจะเก็บได้เยอะเลยอ่ะถ้าไม่เอาไปเรียน
ขอ how to เก็บเงินหน่อยค่ะ เออสายเก็บเงิน
ขยัน ขยันอดทน พี่ป๊อปอ่ะขอ how to เก็บเงินหน่อย
ไม่มีตังค์ให้เก็บ ไม่มีตังค์ให้เก็บ
อ้าวเราปกติใช้ตังค์กับอะไรอ่ะ
ใช้เงินแฟน
ใช้เงินแฟนอ๋อ แล้วปกติใช้ตังค์กับอะไร
เรียน
เออเรียน เออใช้เก็บเรียนเยอะ
เราไม่อยากไปไหนมั่งหรอป๊อป
ฮะ
ไม่อยากไปไหนมั่งหรอเก็บแต่ตังค์เลยเหรอ
ไปมาเยอะแล้ว
เก็บตังค์ไว้ทำอะไรเก็บตังค์ไว้ทำอะไร
ไม่มีเก็บ
เอ้ยแต่เห็นพี่ป๊อปเราจะไปซื้อห้องซื้อคอมอะไรอย่างงี้ไงเออเล่นเกม
เขาไม่เล่นเกม
แล้วเก็บตังค์อยากได้อะไร พี่ปัง
เอาไว้ตอนแก่
อุ้ยแก่อีกแล้ว
ไม่อยากได้อะไรหรอ
ตอนแก่มีกินก่อน
เอาแล้วพี่โก้อยากได้อะไรไหมเก็บตังค์เพื่ออยากจะได้อะไร
อยากเรียนแหละ
อยากเรียน
ต้องเรียนให้จบก่อนปะเออ
อ้าวไม่อยากมีแฟนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
โห เดี๋ยวมันก็มีมา เออยังไม่
เราพี่ป๊อปอยากมีแฟนไหม
ก็นี่ไม่มี
อ้าว
คนนั้นแฟนเหรอ
คนนั้นแฟนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอเออน้อง
เอาสื่อแล้วเนี่ย
แล้วอยู่ตรงนี้
แล้วเรารู้เปล่าว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ยไปถาม
รู้รู้รู้
หวานจัง
พี่ว่าบอกเหรอ
น่ารักจัง
รู้นิ่มๆเลย
เราอะรู้หรือเปล่า
โดนคิวไปแล้วครับ
รู้ว่าอะไร
ต้องว่า
มีแฟน
รู้
แล้วเราไม่อยากมีแฟนบ้างเหรอ
รู้ด้วยว่าข้างบนนั้นคืออะไร ใช่ใช่ไหม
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 พี่ปัง
เอ้ยไม่ไปทางนู้นบ้างเหรอ
เอาถามมันเยอะแล้ว เนี่ยแล้วหนูก็ลืมว่าจะถามอะไร
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำอะไร พรุ่งนี้มีแผนทำอะไรจ๊ะ
ตื่นเช้ามาทำอะไรเป็นสิ่งแรกเลย
ที่
ตื่นหัวขี้เลยค่ะ
แต่ยาวขาดเลย
แฟนป๊อปชื่ออะไรนะ
ฮะ
แฟนป๊อปชื่ออะไรนะ
เอาละไงนึกนานซะด้วยไง ไปนึกชื่อแฟนนานซะด้วยไง
ชื่อ คุยเชี่ยเยอะซะด้วย
เอ้าแฟนเยอะซะด้วย
ชื่อเยอะชื่อเยอะ
สักคน เสียโอ
เอ๊ะ
โอเซฮุนโอเซฮุนโอเซฮุน
อ๋อโอเซฮุนโอเซ
บอกไม่ได้ซะแล้ว มีอีกไหม มีคนโปรดไหม
ถ้าสมมติว่าให้แฟนมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้
ได้
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใจดีซะด้วยว่ะ
เงินมาให้กูด้วย
เอา
เงิน เงินเมนบอ
no
ยังตบมือเฉยที่ใจกว้าง
เมื่อกี้ลั่นไปยัง
ส่ง
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไร
ส่งเงิน
แล้วถ้าเป็นพี่ปาล์มอ่ะ
ตกใจเลย
เขาส่งเงินมา
ส่งเงิน อย่าขาด
ก็คือยอมให้มีได้ แต่แค่ต้องส่งเงินมา
จบเราอ่ะ
ก็ถ้ามีเงินก็ทักมาได้นะฮะ
ได้
มีได้
มีได้
และอยากให้มีไหม
แล้วแต่บางทีก็
แล้วแต่เรา
แล้วบางทีก็เหมือนอยาก รู้ด้วยว่าข้างบนนะ
แล้ว
บางทีก็เหมือนอยาก
รู้ทั้งรู้
เข้าใจอาจารย์เหว่งเลย
แต่มันห้ามไม่ได้
ลั่น
ต่อ
ลุย
เฮียแล้วหลุดพูดนี้
เมื่อกี้ใครค่ะ
ข้ามเลยอ่ะ
ฆ่าตัวเอง
พี่โก้ตอบคนดูไปแล้วไง
20 วิรุย
20 วิมา
พี่บามอยากให้พี่หมูได้อะไรจากการไลฟ์
เอาตังค์พี่ไปเลย
อุ้ย
ก็ดีนะ
อยู่เฉยๆเอาตังค์พี่ไปเลย
พูดแล้วนะ
มีหลักฐาน
แล้วแฟนป๊อปอะชื่ออะไรนะ
ทำหน่อย
ห่าง
เขาเอาตังค์ให้มั้งปะ
หมดเวลาจ้า
อ่ะ
ทาย
หาคำครับ
ชื่อ
ผิดครับ
เอา
เงินเหรอ
ผิดครับ จบรอบสุดท้าย
หาใครกี่คะแนนครับ
ใส่ได้
ถึงช่วงนัดชิงของคำต้องเหี้ยม ตอนนี้เราได้ผู้ชนะระหว่างฝ่ายชายครับเป็นผมกับอาจารย์หมู แล้วก็ผู้ชนะของฝ่ายหญิงครับเป็นปาล์มและป๊อป